สี่หนุ่มวัยใส NEVONE ประกาศความคลั่งรักกับซิงเกิลที่ 3 ต่อต้าน Shout Out หลังเสิร์ฟความ feel good กับเพลงป๊อปฟังสบายในซิงเกิลที่ 2 เหตุผลข้อเดียว I mean เพลงที่หอบความสดใสและอบอุ่นใจมามอบให้ทุกคนจนโดนตกเข้าด้อมไปแล้วล่าสุด NEVONE NEVONE สี่หนุ่มวัยใสจาก BRIQ Entertainment ในเครือ RS Music อย่างโยชิ โยชิ พัฒนานหยงเมธีวรากุล แทนคุณ แตงหุน แทนคุณดาราศรีศักดิ์ พร้อม พรอม กฤชยาน อัธวิพัฒน์และตะวัน ตะวัน ภูริจิวัฒน์เวียงวัฒนา ก็พร้อมประกาศความคลั่งรักแบบต้านไม่ไหวในซิงเกิลที่ 3 ต่อต้าน Shout Out แถมได้โปรดิวเซอร์ร่วมค่ายอย่าง Jet Just IMPROVISE ที่มีส่วนร่วมในเพลงฮิตให้กับศิลปินหลายค่ายมาร่วมตะโกนให้โลกรู้ที่ติดหูทั้งเนื้อเพลงเมโลดี้และภาพลักษณ์ของหนุ่มๆหน้าใสที่พร้อมเล่นกับใจทุกคนมากกว่าทุกครั้งโดยทั้งสี่หนุ่มเผยว่า เป็นการทำงานครั้งแรกร่วมกับพี่เจ Just IMPROVISE สนุกมากๆเลยครับไม่มีการกดดันเกิดขึ้นเลยแล้วนอกจากพี่เจก็ยังมีพี่ปรูธันวัฒน์เข้ามาร่วมดูแลการอัดเสียงทั้งแนะนำและไกด์การร้องจนทำให้พวกเราได้เทคนิคใหม่ๆเยอะเลยครับส่วนที่เหนื่อยที่สุดต้องยกให้ช่วงการซ้อมเต้นครับเพราะเกิดเหตุการณ์ขึ้นหลายอย่างมากๆทั้งแทนคุณนิ้วซ้นจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วพร้อมก็เลือดกำเดาไหลในระหว่างการซ้อมเต้นอีกแต่พวกเราก็ทุ่มเทกับเพลงนี้มากครับบรรยากาศการถ่าย MV ก็สนุกมากๆซึ่งก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นเหมือนกันครับอย่างในช่วงท้ายของ part เต้นโยชิข้อเท้าพลิกแต่ก็ยังเต็มที่อดทนเต้นจนจบการถ่ายทำแต่เราก็ไม่ได้มีแต่เรื่องเครียดนะครับเพราะในกองถ่ายมี extra เยอะมากมีทั้งคุณลุงคุณป้าและน้องๆทุกคนก็คอยให้กำลังใจพวก เราตลอดครับพวกเราเองก็ให้กำลังใจพวกเขากลับไปเหมือนกันบรรยากาศการถ่ายทำเลยอบอุ่นมากๆครับสำหรับซิงเกิลที่ 3 ต่อต้าน Shout Out ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับเป็นเพลงที่พวกเรา NEVONE อยากจะบอกออกไปให้ทั้งโลกได้รับรู้ว่าเรารักทุกคนมากแค่ ไหนพวกเราขอมอบเพลงนี้ให้กับ VENDY Wendy ชื่อเรียกกลุ่มแฟนคลับนะครับถือเป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจมากจริงๆอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะครับ หลังส่งความสุขผ่านคีย์ลัดกับเพลงเปิดตัวอย่าง Shortcut ที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนฟังทั่วประเทศไปแล้วล่าสุด NEVONE NEVONE สี่หนุ่มสุดน่ารักจาก BRIQ Entertainment อย่างโยชิ โยชิ พัฒนันหยงเมธีวรากุล แทนคุณ แตงหุน แทนคุณดาราศรีศักดิ์ พร้อม พรอม กฤชยานอัธวิพัฒน์ ตะวัน ตะวัน ภูริจิวัฒน์เวียงวัฒนาก็พร้อมเสิร์ฟความ feel good ครั้งใหม่กับซิงเกิลที่ 2 เหตุผลข้อเดียว I mean เพลงป๊อปฟังสบายที่สี่หนุ่ม NEVONE หอบเอาความสดใสและอบอุ่นมามอบให้กับทุกคนด้วยเมโลดี้และท่อนร้องติดหูที่แอบใส่ความขี้เล่นตามแบบฉบับของ NEVONE มากขึ้นกว่าเดิมที่ไม่ว่าใครได้ฟังก็ต้องเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว